สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง Tarot with mol หรือว่าช่อง Tarot with the High Priestess เดิมนะคะ วันนี้เราก็จะมาเปิดไพ่นะคะ ซึ่งแม่หมอเปิดไว้แล้วนะคะ ก็คือเป็น engery check in ประจำวันนี้ของชาวเหล่า Twin Flame ทั้งหลายนะคะ ปรากฏว่าวันนี้ก็ได้ไพ่ใบเดิมอีกแล้วนะคะ จากกล่องนี้ก็คือเป็น Twin Flame Ascension นะคะ หรือว่า Take Me Home Oracle Decks นะคะ ปรากฏว่าได้ไพ่วันเดียวกับวันที่ สิบเอ็ด กันยายนนะคะ เป็นอันนี้ Clearing Karma นะคะ แล้วก็เป็น Kundalini Activation นะคะ อันเนี้ยแม่หมอเคยพูดไปแล้วในวันที่ สิบเอ็ด กันยายน ก็วันนี้แม่หมอก็จะพูดคร่าวๆเท่านั้นเองนะคะ เอ่อ เพื่อความรวดเร็วเนาะ แล้วก็ท่านใดที่สนใจรายละเอียดนะคะ ก็เข้าไปดูได้ในวันที่ สิบเอ็ด กันยานะคะ วันนี้พยายามจะพูด เอ่อ อันที่แบบมันจะไม่ค่อยซ้ำกับวันที่ สิบเอ็ด เนาะ จะได้แบบว่าไม่ ไม่ซ้ำไม่น่าเบื่อจนเกินไปนะคะ จริงๆแล้ววันนี้ที่เปิดไพ่ใบนี้ได้ แม้แต่ Oracle Decks ก็ตามเนี่ย แม่หมอก็สำหรับแม่หมอนะคะ ก็ยังคงใช้หลักเดิมก็คืออ่าน reverse ด้วย และวันนี้เนี่ยจริงๆแล้วไพ่เนี่ยมันก็ reverse หมายความว่า เอ่อ DM นะคะ หรือว่าคู่ Twin Flame ของคุณเนี่ยกำลังยังต่อสู้กับการเคลียร์นะคะ คาม่าอยู่นะคะ ก็คือเป็นเรื่องของการที่ เอ่อ กรรมเก่าอ่ะเขายังชดใช้ไม่หมดเลยนะคะ บางท่านถ้าใครชดใช้หมดแล้วเนี่ย ก็อาจจะแบบมีการติดต่อกลับมาแล้ว แต่ว่า เอ่อ เท่าที่ดูนะคะ ช่วงเนี้ยแม่หมอก็ยังมีความรู้สึกว่าบางท่านเนี่ยก็ยังไม่ติดต่อกลับมาเลย เพราะว่ามันเหมือนว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันแบบดีเลย์ออกไปเนาะ เอ่อ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น เพราะว่าตะเกียบมันขึ้นแบบนี้เลยอะ มันเหมือนเขายัง เขายังเคลียร์ปัญหากรรมเก่าชดใช้กรรมเก่ายังไม่หมดนะคะ อืม เรามาลองดูสีกันก่อนนะคะ สีของไพ่เนี่ยเป็นสีแบบตรงกลางนะคะ กลมๆเนี้ยมันก็จะเป็นสีแดง สีแดง อืม แล้วก็ข้างนอกเนี่ยก็จะเป็นเหมือนจักรวาลนะคะ สีแดงให้ความหมายอะไร สีแดงก็ให้ความหมายในลักษณะของธาตุไฟนะคะ ถ้าเป็นตัวนี้ Clearing Karma เนี่ยก็สีแดงให้ energy ของ The Devil เนาะ เอ่อ มันดูเหมือนแบบถูกแผดเผาอะไรเงี้ย แล้วก็ยังมีลักษณะหน้าตาเหมือนแบบ เอ่อ อันเนี้ยสำหรับแม่หมอ แม่หมอก็จะเห็นเป็นหน้าคนนะคะ อันนี้ก็หน้าคน อันนี้ก็หน้าคน อันนี้ก็หน้าคนนะคะ แล้วก็มีรูปหัวใจ สีดวงตรงนี้นะคะ แล้วก็มีรูปอะไรนะ ดวงตาที่สามเนาะ แล้วก็ เอ่อถ้าจะดูเนี่ยก็เป็นลักษณะเหมือนหน้าคนแต่ว่ามีงวงช้าง ด้วยนะคะ ก็ มี หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเลยทีเดียว ทีนี้ อืม ไพ่เนี้ยตัวเนี้ยเขาบอกว่าหมายถึงอะไรจริงๆเนี่ยเป็น energy ของ ของ DF หรือว่าเป็น energy ของ ปกติเนี่ยเวลา เวลา DF หรือว่าพลังงานของผู้หญิงที่มีให้ ผู้ชายนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในเพศสภาพใด ไม่ว่าคุณจะอยู่ในร่างของคุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชาย คุณมีสิทธิ์ที่จะ เกิดมาแล้วเป็น DF ได้หมดนะคะ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นแบบ แอล จี บี ที คิว อะไรทั้งหลายเหล่านี้ก็คือไม่ได้มีความสัมพันธ์กับใครจะต้องเป็น DF ใครต้องเป็น DM นะคะ DF ก็จะมีลักษณะพิเศษคือจะให้ความรักกับ DM แบบที่เป็นรักที่ ไม่หวังสิ่งตอบแทนนะคะ แล้วก็เป็นพลังงานเหมือนการเลี้ยงลูกเนาะ เหมือนแบบให้เขาแบบเติบโตพร้อมกับเผชิญโลกภายนอกอะไรแบบเนี้ย เหมือนคอยปกป้อง ป้องกันเขาอะไรเงี้ย ด้วยความรักที่คุณมีให้แบบที่ไม่จบสิ้น แล้วก็ ถึงแม้ว่าคุณจะเจ็บปวดแค่ไหนคุณก็ยังคงให้อภัยเขาเสมอ ปกติแล้วเนี่ยพลังงานนี้เนี่ยจะถูกปลุกขึ้น ก็ตอนที่คุณสองคนเนี่ยได้เจอกันนะคะทางกายภาพ แล้วสักพักหนึ่งเนี่ย DF นะคะที่เป็นพลังงานแบบที่รักแบบ เอ่อไม่มีข้อแม้เนี่ยก็จะถูกปลุกขึ้นนะคะ แล้วก็ พลังงานนี้เนี่ยก็จะช่วยให้คุณเนี่ยสลาย กรรมในชาติปางก่อนไปได้นะคะอืมแต่ว่าถ้าเกิดพลังงานนี้เนี่ยคนที่ไม่ใช่ทวินเฟลมก็สามารถที่จะถูกกระตุ้นให้ตื่นได้โดยที่ อืมเป็นการทำสมาธิ นะคะ เป็นการยกระดับจิตใจอะคือปฏิบัติธรรมปฏิบัติสมาธิ มาถึงที่จุดหนึ่งที่คุณปฏิบัติสมาธิได้ เพียงพอแล้วเนี่ยคุณอันเนี้ยคุณก็จะถูก ปลุกขึ้นนะคะโดยปริยาย ถามว่า DF เนี่ยจำเป็นต้องทำอะไรไหม ไม่จำเป็นต้องนั่งสมาธิหรืออะไร DF เนี่ยก็คือเหมือน เอ่อมันมีบททดสอบเข้ามาให้ กระตุ้นคุณอะคุณอาจจะผ่านเรื่องราวที่คล้ายๆกับสิ่งที่เกิดขึ้นมาแล้ว แต่ว่าเป็นกับคู่กรรมของคุณ แต่ว่าพอณจุดนี้ที่คุณเจอ twin flame ของคุณเนี่ยเอ่อคุณพลังงานนี้ก็จะถูกกระตุ้นโดยจักรวาล เพราะฉะนั้นเป็นไปได้ว่า ไพ่วันนี้ที่แม่หมอเปิดได้เนี่ยหนึ่งอันก็คือคนที่ เพิ่งแยกจาก twin flame ทั้งหลายเนี่ย พลังงานของคุณผู้หญิงที่มีความรักแบบที่ไม่มีข้อแม้เนี่ยก็จะถูกปลุกตื่น บางท่านก็จะเริ่ม มั่นใจและไอ้ที่แบบก่อนหน้านี้ bye bye กันไปเนี่ยอ่าจริงๆแล้วเขาคนนั้นเนี่ยคือคู่แท้ทางจิตวิญญาณของคุณ คือคุณจะ sense ขึ้นมาได้ด้วยตัวคุณเองนะคะ ส่วนที่เป็น DM เนี่ย DM จะเป็นลักษณะที่แบบพลังงานเนี้ยมันไม่ตื่นไง มันยังไม่ตื่น ตอนนี้ก็ปล่อยให้จักรวาลเขาทำหน้าที่ของเขาไปนะคะ อย่างที่บอกว่า ใครที่ต้องเลิกรักกันตั้งแต่ช่วง สองพันสิบแปด เนี่ย ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจริงๆก็คือตั้งแต่ช่วง สอง อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยที่ผ่านมานะคะ จนถึงสิ้นเดือน มีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ย ก็มีโอกาสสูงที่คุณจริงๆแล้วมันคู่ที่เป็น Twin Flame ควรจะต้องกลับมาได้แล้วแหละ เพราะอันนั้นคือ deadline สุดท้ายแหละ คือ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ใครที่แบบรู้สึกทรมาน เพราะว่ามันก็ปาไปตั้ง อืม หลายปีแล้วเนาะ บางท่านก็จะเป็นแบบเกิน สี่ ปีมาแล้วอะไรเงี้ย ถ้าเกิดรอให้ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ย ก็บางท่านอาจจะแบบ เอ่อ ห้าปีครึ่ง หรือว่าเกือบ หก ปีก็มีนะคะ มันก็จะเป็นแบบอะไรที่ยาวนานมากๆเนอะ เลิกลากันไป แต่ว่าท่านคู่ที่เป็น Twin Flame อื่นนี่ไม่ต้องตกใจไปนะ เพราะว่า เอ่อ ผู้ที่เกิดปี สองพัน ผู้ที่เกิดเรื่องนะคะ ตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด เนี่ย จะบอกว่ามันเขาจะค่อนข้างจะเป็นลักษณะพิเศษนิดนึง คือ เอ่อ อืม ดาวกลุ่มนั้นเขาจะแบบว่าเดินช้า จะเป็นพวก Twin Flame ที่แบบ เอ่อ progress มันช้ามาก มันจะช้ากว่าปกติกว่าชาว Twin Flame ที่เกิดเรื่องในปีอื่นๆ เพราะฉะนั้นคนที่แบบเพิ่งแยกจาก จาก Twin Flame หรือคู่แท้ทางจิตวิญญาณของคุณเนี่ย ก็ยังไม่ต้องตกใจว่า เอ๊ะ แล้วฉันเนี่ยไม่ได้เกิดปี สองพันสิบแปด อะไรเงี้ย แล้วแบบเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อปีที่แล้ว หรือว่าเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อปีนี้เนี่ย ฉันจะต้องรอแบบหลัก สี่ ปี ห้า ปี หก ปีเลยเหรอ อะไรเงี้ย จะบอกว่าอันเนี้ยมันก็ไม่ ไม่ขนาดนั้นนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วคือเหล่า Twin Flame ปี สองพันสิบแปด นี่โหโหดร้ายมากเนอะ ก็สู้ๆกันมาจนถึงแบบอ่าเกือบแล้ว ก็คือ เอ่อ เป็นระยะสุดท้ายเนาะของการแยกจากกัน ส่วนคู่อื่นเนี่ยแม่หมอจะบอกว่า อืม มันขึ้นอยู่กับคู่ด้วยอะนะคะ มันเป็นแบบ เอ่อ ลักษณะของ ของความดื้อของอีโก้ของแต่ละคนอะที่แบบ ติดตัวมากับตัวคุณอะไรแบบเนี้ย มันก็จะต้องใช้เวลาในการสลายความดื้อ เหล่านั้น หรือว่ากรรม เรื่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็ จะต้องใช้เวลามากกว่าคนอื่นนะคะ อืม ก็ สั้นๆเนาะก็ประมาณนี้ เพราะว่าแม่หมอได้อธิบายไปแล้วนะคะใน วันที่ สิบเอ็ด กันยายน เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากให้ท่านผู้ชมผู้ฟังท่านใดที่สนใจนะ เอ่อ เข้าไปรับฟังได้ในรายละเอียดนะคะ วันที่ สิบเอ็ด กันยายนคลิปนะคะ ว่ารายละเอียดเนี่ยในไพ่เนี่ยคุณเห็นอะไรอีกนะคะ เนี่ยแม่หมอก็จะเห็นเหมือนตาสองตาเขากำลังร้องไห้อยู่เนาะ แล้วก็ทำไมวันนี้ก็เห็นเพิ่มเติมด้วยเนาะ <laughs> นี่ก็รู้สึกว่าทำไมอันนี้น่าจะแบบเป็นเหมือนแบบ อะไรอะ เหมือนหมูอะ มันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นที่เห็นในไพ่ใบนี้ แต่ว่าอยากจะบอกว่าทั้งหมดทั้งปวงที่คุณผ่านมาเนี่ย มันก็จะเป็นเรื่องราวที่ เอ่อ จักรวาลได้กำหนดไว้แล้วนะคะ อืม ก็ขอให้ชาว Twin Flame ทั้งหลายนะคะ คู่แท้ทางจิตวิญญาณทั้งหลายเนี่ย คุณต้องค่อนข้างจะต้องอดทนกันต่อไปเนาะสำหรับคนที่อยู่อ่ะแม่หมอเล่าเรื่องอะไรดีล่ะเล่าเรื่องนี้ดีไหม Twin Flame เนี่ยปกติเนี่ยก็จะแบ่งเป็น สาม ช่วงนะคะเขาเรียกว่าช่วง first wave second wave แล้วก็ third wave เอ่อ first wave เนี่ยจะเป็นพวกที่ เอ่อ เดินทางมานานมากแล้วนะคะ เป็นพวกที่ เอ่อมี seperation phase หรือว่าช่วงที่ไม่มีการติดต่อกับคู่รักของคุณเนี่ยเป็นเวลาที่นานที่สุดนะ อันเนี้ยก็คือเป็นพวกอาจจะเป็นพวก สองพันสิบแปด เนาะ พวกที่เลิกกันตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด อะไรเงี้ยเขาเรียกว่า first wave เอ่อส่วน second wave เนี่ยก็จะเป็นพวกที่ อันเนี้ยเอ่อ third wave เนี่ยเขาจะติดต่อกันผ่าน ผ่านเขาเรียกว่า ไฟว์ ดี หรือว่า ห้า ดี นะคะ ซึ่งก็คือปกติอะโลกของมนุษย์เนี่ยก็เราก็จะแบ่งเป็น สาม ทรี ดี เนาะ ทรี ดี ก็คือมีอะไรบ้างละมีแกน x y z ก็คือมันมีความลึกด้วยเนาะ เอ่อทีนี้ถ้าเกิดเป็น ไฟว์ ดี นี่คืออะไรอีก สอง แกน แกนหนึ่งก็คือ คนคือถ้าเกิดเป็น Twin Flame อะเขาบอกว่าก็คือ DF เนี่ยสามารถรับรู้นะคะ ความคิดความรู้สึกของ DM ได้ผ่าน sense เนาะบางคนก็คือผ่านทาโร่นะคะไพ่ทาโร่ส่วน DM เนี่ยจะรับรู้ความรู้สึกของ DF ได้ผ่านความฝันของเขานะคะ แล้วก็ second wave เนี่ยจะเป็นลักษณะของ on the way เนาะก็คือแบบมีคนตื่นแค่คนเดียวก็คือ DF นะคะ จะตื่นก่อนด้วยพลังงานนี้แหละ และแล้วก็คือ DM อาจจะยังไม่ตื่น อันนี้ก็คือบางคนก็ยังไม่ตื่นก็จะเป็น second wave เนาะ อันนี้ไพ่จริงๆแล้วมันเหมือนจะเป็นแบบ เอ่อในส่วนของ second wave เลยอะเพราะว่า first wave เขาผ่านไปแล้วเนาะ ทีนี้ ส่วนของ second wave เนี่ยก็จะเป็นลักษณะที่ DF เนี่ย คนที่มีพลังงานเป็นของคุณผู้หญิงที่แบบมีความรักแบบที่ ไม่มี ไม่มีเงื่อนไขนะคะ ก็จะ รับรู้ความคิดของ DM รับรู้ความรู้สึกของ DM ได้เท่านั้นเอง ส่วน DM ก็จะแบบไม่รู้เรื่องเลยเลยยังไม่ตื่นว่างั้นเถอะนะคะ อันนี้ก็จะเรียกว่า โฟร์ ดี นะคะ second wave ส่วน third wave เนี่ยจะเป็นลักษณะของเอ่อเหล่า Twin Flame ที่เพิ่งเจอกันใหม่ๆ เพิ่งเจอกันใหม่ๆเนี่ยก็จะสื่อสารกันผ่าน สาม ดี เท่านั้นก็คือเพิ่งเจอทางกายภาพ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็อาจจะแบบยังคุยกันอยู่ยัง happy ยังแบบส่ง message ยังอะไรกันอยู่อย่างนี้นะคะ ก็ happy กันไปช่วงแต่ว่า ก็ยัง เดี๋ยวเดี๋ยวพอคุณแบบผ่านเวลาไปเรื่อยๆ มันก็จะมีเหตุเรื่องราวที่ทำให้คุณจะต้องเลิกลากันไปนะคะ จากสาเหตุที่ เอ่อ ความรักของคุณมันดูเหมือนว่ามันจะเป็นไปไม่ได้นะคะ จริงๆแล้วอ่ะ DF เนี่ยมันไม่เคยไม่เคยคิดหรอกนะว่าจะเป็นไปไม่ได้เพราะอะไร แต่ว่า DM เนี่ยจะคิดว่าเป็นไปไม่ได้ตลอดเวลานะคะ อืม บางทีก็อาจจะไม่ใช่บางทีเนาะ ก็คือ เอ่อ จริงๆใช้คำว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ Twin Flame ก็ได้ ก็คือว่าคุณจะเจอเขาคนนั้นของคุณน่ะในเวลาที่ไม่ใช่ ในสถานที่ที่ไม่ใช่นะคะ แล้ววันหนึ่งเนี่ยเมื่อใกล้ถึงเวลาที่คุณจะได้ เอ่อ ใช้ชีวิตร่วมกันเมื่อไหร่เนี่ย ก็จักรวาลก็จะนำคุณสองคนกลับมา เอ่อ ในเวลาที่ใช่สถานที่ที่ใช่นะคะ แล้วก็เป็นคนที่ใช่ด้วยนะคะ จากเดิมช่วงที่แบบไม่มี communication คุณจะแบบว่าเจ็บปวดมากๆอ่ะ มันเหมือนแบบกรรมมันเยอะเหลือเกิน ทำไมกรรมมันเยอะขนาดนี้อะไรเงี้ย มันมีแต่ความทุกข์ทรมานเนาะ เอ่อ Twin Flame หลายๆคู่ก็อาจจะรู้สึกยอมแพ้ในช่วงที่มันเป็น โฟร์ ดี นี่แหละนะคะ ที่มันเหมือนแบบสื่อสารฝ่ายเดียวอะนะคะ อีกคนนึงก็รับรู้ได้เฉพาะ สาม ดี อะไรเงี้ย ก็ฟังดูแล้วมันซับซ้อนเนาะ ก็เอาเป็นว่าถ้าใครที่เป็น DF หรือว่ามีพลังงานที่เป็นคุณผู้หญิงเนี่ย แล้วคุณอยู่ใน โฟร์ ดี แม่หมอก็คาดว่าคุณเนี่ยอาจจะได้เจอคลิปนี้ในวันใดวันหนึ่งนะคะ ในช่วงการเดินทางการตามหาคู่รักทางจิตวิญญาณของคุณนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับเหล่า Twin Flame ทุกๆคนนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่เป็นคนไทยเนาะ แม่หมอก็ไม่ได้ทำคลิปของต่างประเทศเพราะว่าหรือทำคลิปภาษาอังกฤษเพราะว่าจริงๆของคลิปภาษาอังกฤษเนี่ยเยอะแล้วนะคะ จริงๆเขาก็ทำไว้มีคนทำไว้เยอะนะ ถ้าเกิดเราดูของทั่วโลกนะคะ แต่คนไทยก็มีไม่เยอะนะคะ ก็คงจะเพิ่งเพิ่งเริ่มกันมา แล้วก็คาดว่าคนที่ทำเนี่ย ก็น่าจะเป็นหนึ่งใน DF นี่แหละนะคะ อืม โอเค ก็พรุ่งนี้นะคะ แม่หมอจะกลับมาทำนาย เอ่อ ดวงนะคะ ของชาวลัคนาราศีเมษนะคะ ถ้าใครเป็นชาวลัคนาราศีเมษก็เอ่อติดตามรับฟังรับชมกันได้ในวันพรุ่งนี้นะคะ วันนี้แม่หมอก็ขอลาไปก่อน ใครที่ชอบก็รบกวน Subscribe ด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ